ได้ไหมท่านจิ๊บ
ตั้งตาดีสิ
เติมไม่รอด
หนังให้ดีสิหนังอะ เออ
หมดวงความร้อยไหมยืนอยู่
อืม
เนี่ยคือ การ เกนะครับนี่พี่น้องระว่างเรารอรถตัว กล้องกันเดินทางมาเลยาน จากตรังอันนี้เราทำการก่อหม้อครามไว้พลางๆนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาก็มาถึงกา ได้ อธิบายสาธิตเต็มเตเลยนะครับ นี่ก็ การก่อไฟ ตั้งตาก่อหม้อครามใจน้ำฝน น้ำส้มขามเปียก เพื่อว่าและก็วิธีการ ในการผลิต สีธรรมชาติจากการย้อมครามนะครับ เดี๋ยวก็ พี่เบิร์ดจะลงรายละเอียดไว้ รายละเอียดยิบในที่ต้วนไว้ในจองนะครับ ชมไว้ในจองพี่เบิร์ดได้เลยนะครับ Batikman channel นะครับ ตอนนี้เห็นว่าคณะ มาดูงานจากเทศบาลควนปริงจังหวัดตรัง ยังประมาณสักสิบนาทีได้เลยนะครับน่าว่าเดินทางมาถึงที่ไทยบาติก เราก็เตรียมอุปกรณ์ได้ตั้งไว้ให้นะครับ มา ยินดีต้อนรับ ทุกคนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะมาคนเดียวหรือหมู่คณะไทยบาติกยินดีต้อนรับหมดนะครับ อยากได้แบบไหนผ้าบาติกผ้ามัดย้อม สกิดปีเบิร์ดมาเลยนะครับ นี่ก็ วัตถุดิบที่เราใจผลิตที่ธรรมชาตินะครับนี่ ออกมาหมดเลยนี่ไหมมังคุดได้นี่กีมิน ลูกตอลูกเตดเปลือกไม้เปลือกแมดใบม่วงใบเม็ด เอามาใจซี่ได้เป้นะครับก้องไกลตัวต้นกล้วยต้นเกรดนี่เรามาใจตำซี่ได้หมดนี่ครับ มี วิชาติดตัวติดตัว เป็นคุ้มทรัพย์ มหาศาลนะครับกินจ่ายไม่หมดมีเงินมีทองอยากจ่ายยังมีเงินหมดนะครับแต่วิชาความรู้ติดตัวนี่จ่ายก็ไม่หมดนะครับ ซับ อ่าสกไกลเป็นกำลังใจให้พี่เบิร์ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ